ไฮทุกคนล่าสุดป๊าป๊าเป็นผื่นที่หลังมากูผู้หลงรักป๊าป๊ามากก็เลยสั่งให้กูไปหาเครื่องดูดไรฝุ่นกูก็แบบเออไหนๆละกันก็รีวิวไปด้วยซะเลยกูละหมั่นไส้จริงๆมามาดูภายในกล่องกันดีกว่าสิ่งที่เขาให้มามันก็จะมีทั้งหมดห้าอย่างเป็นแปรงที่เหมือนแปรงสีฟันแล้วหนึ่งคู่มือการใช้แล้วสองข้อควรระวังแล้วสามและสี่เครื่องดูดฝุ่นแล้วเขาให้ถุงแบบนี้มาด้วยอ่ะกลับมาดูเครื่องดูดไรฝุ่นทำไมแพรถึงเลือกอันนี้เพราะมันมีถังเก็บฝุ่นเป็นแบบคู่แล้วมันดียังไงใช่ไหมมันแยกไรฝุ่นและตัวฝุ่นออกจากไส้กรองได้มันจะทำให้ไส้กรองสกปรกยากขึ้นแล้วส่วนไส้กรองก็จะไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆและจากที่หาข้อมูลมามันสร้างแรงสั่นสะเทือน สามหมื่นหกพัน ครั้งต่อนาทีแล้วมันก็มีช่องดูดฝุ่นที่กว้างด้วยและเวลาใช้แค่กดปุ่มเดียวก็คือใช้ได้เลยแถมมีหน้าจอให้ดูด้วยแล้วขอบอกหน่อยว่ามันมี แอล อี ดี ยู วี ด้วยไม่ต้องกลัวว่าจะเข้าตาเราเพราะถ้าเรายกมันขึ้นมาเมื่อไหร่ระบบมันจะหยุดทำงานอัตโนมัติแล้วส่วนเรื่องความหนักสำหรับแพรนะรู้สึกว่าไม่ได้หนักมากลองใช้ไปสักพักก็ไม่ได้รู้สึกว่าเมื่อยมือขนาดนั้นอ่ะกลับมาดูกันหลังจากใช้เสร็จแล้วและนี่คือสิ่งที่ได้ทุกคนดูวิธีเอามันออกมาแค่กดปุ่มเดียวเดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยมาเดี๋ยวกูจะเปิดให้ดูจะๆเลยมึงเปิดออกมาเป็นไงล่ะจะไหมล่ะจะอ้วกแล้วเนี่ยเอางี้ละกันเดี๋ยวแพรจะเทใส่ถ้วยกระดาษให้ทุกคนดูแบบชัดๆยังไม่ทันไรรู้สึกว่าอาการคันจมูกมาละแล้วนี่ทุกคนดูเป็นไงแพรได้แต่ยืนงงอยู่ในดงไรฝุ่นมึงเอาจริงกูไม่เคยคิดเลยว่ากูนอนอยู่บนพวกเนี้ยกูไม่แปลกใจเลยที่ทำไมป๊าป๊าชอบคันหลังส่วนแพรชอบคันหัวเพราะไม่สระผมไม่ใช่แหละไม่เกี่ยวกันแล้วหลังจากที่แพรลองแพรว่ามันก็ work ดีนะเพราะฉะนั้นแพรจะส่งต่อให้พี่ดีพี่แม่บ้านให้ไปดูทุกเตียงในบ้านรวมทั้งเตียงพี่แม่บ้านเองด้วยบ้านนี้จะไม่มีไรฝุ่นอีกต่อไป